คุณครูกินเหล้านอนเอ็นเด็กเด็กยาวยาวเต้นคุณครูนอนเว้นเด็กเล่นไฮโลเด็กเล่นเด็กเล่นไฮโล5 6 5 6เด็กเยี่ยวตาม
โอ้ย
พี่งอซอ
เขาเรียกว่าพิธีกรหรือว่าโคศกหนูมาจากโรงเรียนไหนนี่หนูไม่รู้จักเลยเหรอว่าเขาเรียกว่าโคศกหรือว่าพิธีกรเนี่ย
มาจากโรงเรียนพลานชัยข้างหน้าปากทาง
โอ้ย หนูอยู่ปออะไรนะลูก
ป.4/4 เลขที่4ค่ะ
เอาวะ ไม่เรียนที่ดีครับกระโดดหนูจ๋า
จ้า
มองไกลๆนี่พี่โคศกรู้สึกว่าหนูเหมือนกับศิลปินชื่อดังคนหนึ่งเลยนะ
ตายอะไรไทยกับจินตลาบอกพี่
มีความใกล้เคียงวันนี้ทำร้อยเอ็ดหนูเหมือนจินตลาพูดลาบเลย
จินตลาพูดมา
หนูร้องเพลงจินตลาเป็นไหม
พอได้ค่ะ
พอได้ใช่ไหมงั้นพี่โคศกขอฟังถ้าเสียงดีจะมาฝากเป็นนางเอกระเบียบเลย
จริงๆนะพี่
ขอหนึ่งเพลงก่อนช้าๆก่อน
อย่าตัวหนูนะ
ไม่ตัวแน่นอน
สาวบ้าที่คือวันดีตกกิน ตา พระดอกกุบไปมา แค่ที่ภาษามันตั้งติดดอก
เอ้ยหนูได้อยู่งั้นพี่โคศกขอฟังเพลงแบบหมอลำสักเพลงหน่อย
หมอลำสักเพลง
ของพี่จินตลาพูดลาภสักหนึ่งกลอนลำก็ได้
งานดอกไม้บึ้นเลยเราดิเจอกันตาสะพัดรักกัน โอ้สาว จักทำอะไรดอกตีไม่เข้าเสียงฉันเลย ข้างหลังเห็นจิตประจา อย่าดึงแขนเด้อแขนให้ด้อยอยู่
หนูจ๋า
จ๋า
หนูน่ารักแบบนี้หนูมีชื่อไหมคะ
เอาพี่จะเอาชื่อแบบไหนคะชื่อไปนาชื่อเก็บเห็ดชื่อเข้าโรงพยาบาลชื่อพัฒหารก็มีนะพี่
ซื้อหนูนี่แหมซื้ออยู่น่ะเอิกหนูนี่แหม เออหนูซื้อมาจากไหน
เด็กหญิงดีหงดมดอกไม้ค่ะ
ห่วย ซื้อยังก่อน
เด็กหญิงดีหงดมดอกไม้ค่ะ
หนูไปได้ชื่อนี้มาจากไหนลูก
โอ้ยแม่ไปหาหมอดูเลยไปเจอในขันน้ำมนต์ ก็เลยได้ตั้งตั้งแต่นู่นมาเลย
ก็ชื่อนี้เลย
จ้า
ดูไปดูมาหนูก็งามอยู่เลยเนาะ
ไม่ต้องห่วงหรอกพี่แต่ว่าแพ้พี่อยู่หรอก
แพ้ทำไมอ่ะ
เอาพี่มีผัวเดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยว หนูเป็นบ้าหรือเปล่าผู้ชายที่ไหนก็จะมีผัวกันพิธีกรไม่มีผัว
โอ้ยสาวเบ้าแน่
ไม่อย่างอ่ะ
ไม่ใช่เลยมีแต่พิธีกรดอก
ไม่อย่างอ่ะ
พระเอกอยู่หลังห้างคนมัดหัวมาทีละ3 คน 4 คนโหลด
ทำไมหนูรู้ดีจังเลย
ไม่รู้ยังไงก็ไปจอบดูบนเต็นท์ทุกวัน
หนูล่ะมีผัวไหม
หนูไม่มีผัวค่ะหนูโสด
โอ้จริงเหรอคะ
จ้า
แล้วอาชีพเลี้ยงไหมหมาหรือคน
พี่อย่าพูดอย่างนี้
อาชีพเลี้ยงไหมนะหมาหรือคน
หนูอยากอาย
หนูเป็นไรนะ
หนูอยากอาย
ก็เดี๋ยวพี่ถามหน่อยมาโรงเรียนยังไงแต่งตัวไม่เรียบร้อยทำไมใส่ถุงเท้ามาข้างเดียวอย่างนั้นน่ะ
เอาตอนแรกมันครบ2กิ่งอยู่
แล้วมันไปไหนข้างนึงน่ะ
ไปรอเข้าห้องน้ำคนมันหลายหนูเลยถอดเสื้อดาบค่ะ
พี่ไปไหนแล้วพี่ไปก่อนมองภาพไม่ออกเลยไปแล้วเด้อ
เราชวนคุยก็ไม่อยากคุยกับเราโทรหาเพื่อนสาวดีกว่า มาฟูอีหามึงเลิกข้าไปมา เร็วๆชาชารำไรว่าได้งามซ้ำกูแล้วกูจะบอกให้ตาแจ้ง
ฮัลโหล เอ้า เอ้า
ฮัลโหล
มึงอยู่ไหนเทนนี่
เออกูเพิ่งออกจากห้องมา
นี่กูทำไมสอนจังเลยมึงจะรับปริญญาเดือนหน้านี่เหรอ
เออนะกูจะพ่อบอกกับแม่ว่าจะเป็นครู
โอ้ยกูก็ไม่ได้อยากเรียนโรงเรียนนี้หรอกถ้าพากูไม่เป็นผอ.กูไม่มาเรียนซ้ำ
เออกูเข้าใจมึงอยู่
เออ มึงอยู่ไหนตอนนี้กูมีเรื่องจะเมาให้มึงฟัง
เออกูก็เพิ่งออกจากห้องมานี่แหละมึงอยู่ไหนนี่
กูหยิบมีดอยู่หน้าอาคารนี่แหละตอนนี้เขาสากันแตกตึ้มๆอยู่ทั่วโรงเรียนเลย
ว่า
เขาสาว่าอีคุกห้องมึงน่ะไปได้กับบักติงลี่แล้วอยู่โรงอาหาร
จริงเหรอ
เออกูไม่อยากพูดกูไม่อยากพูดใส่ไข่ใส่สีมาเลยมึงอยู่ไหนมากูจะเมาสู่ฟัง
เออไอ้ฟูมันอยู่กับกูนี่แหละเดี๋ยวกู
เออ
ถามมันเลยแล้วไม่พ่อมา
มึงเข้ามาเนี่ยเป็นอย่าง
เออ
เอาสัญญา
อีห่ามึง
ป้า เพื่อนสาว
เออ
มึงยังไงทำไมเหมือนหนูหินจังเลย
เดี๋ยวอีห่าเพิ่งตัดผมสดสดร้อนๆนี่นกปลาเพิ่งตัดให้
นี่เหรออีฟุกอ่ะ
นี่ละ
กูแต่งตัวบ้านนอกบ้านนอก แต่กางเกงแดงเหมือนเตรียมอนุบาลเลยเนาะไม่ไฮโซเหมือนเราเลยชุดใหม่รองเท้าใหม่ๆทุกอย่างเลยลงทุน1,300วันนี้
เบิกได้ป่ะ
เบิกไม่ได้
เบิกไม่ได้
พ่อบอกว่ามันเป็นหน้าที่ต้องทำ ถ้ากูเปลี่ยนอีกเด้อ ถ้ากูเรียนไกลๆเนี่ยเนาะ
ยัง
มึงยังไม่ลงทุนเรียนอย่างอื่น
เดี๋ยวกูสิบอกก่อนลงทุนดาวสองคน
ฮะถามมันดูว่ามันได้กับพี่จิมมี่ยังไง
อีฟอน มึงไม่ได้กับบักเตลี่ตาเหิงมึงก็เป็นข้าวแห้งแท้
ครั้งเดียว
กูที่มึงร้องดังๆนั่นเหรอ
มึงคือหูว่ามันห้องดังๆมึงมันห้องแค่ไหนเอา
ไม่รู้เลยกูไปจอบฟังมัน
หาอย่างพ่อมึงเอ้ย
มาเร็วๆกูจะพาไปจอบดูพี่จิมมี่อยู่โรงอาหาร
ป้า จะพาไปดูร้านพี่ติงลี่
กูเห็นอยู่พี่จิมมี่ร้อนหล่อ
หล่อจริง
มึงไปเห็นยังไง
เอาอีฮามึงเขาถ่ายรูปล็อกโซเชียลน่ะเดี๋ยวมึงไปเห็นติมือว่านมือก้อนนี่ป้าดคนพี่จิงลี่ไม่เห็นอ้างงานอยู่
คนยังเลย
คนขีตาเล่
มา
ๆจะบอก ถ้าพี่ติงลี่ไม่หล่อไม่ได้กูหรอก
ไปตัดกูแจ้งมึง
โอ้ยมันจะเป็นใส่ข่อยโพดข่อยโพดเนาะใส่เอาใส่เอาใส่เอา ใส่อย่างใส่โพดโพ
มึงเป็นลูกกูก็จะเป็นแม่ก็ที่ขี่ขาเขา ว่าไอ้ก็จะทำการก็เลยขายไม่ขายแมงตีสองเลย
ใส่เอาใส่เอาใส่เอาใส่อย่างโพดโพด ก็เลิกเสือ
ถ้าได้ไม่ใช่เป็นที่นี่ไม่ใช่ มึงไปทายพ่อแม่นี่เห็นหลักกว่ามึงมาดิ
ติ๊กตอกแม่
ติ๊กตอกติ๊กแตกเนี่ยกูฉันดอก
กระดาวติ๊กตอกเนาะเฮ็ดไหนเสร็จอ่ะ
ปักดาวติ๊กตอกไงว่ามีเบียร์ยังขอตลอดตับเป็นผู้เดียวเป็นหาพ่อหาแม่มึงอย่าง
เนี่ย
ตั้งร้านถึงไม่เพียงกันเลย เฮ้ยกูไม่ได้เห็นหน้าพ่อมึงทีแฮะ
มันก็อยากรู้คือกันผู้ใดเป็นพ่อข่อยผู้ใดเป็นพ่อข่อยผู้ใดพ่อข่อย
กูกับกูคือกันกูจะคุยกับไม่เป็นผัวกูไม่เป็นผัวกู
แม่นจะผสมเทียมคือมั่วนี่ติแม่
ให้เราเด้อบัง
ผสมเทียบพร้อมกูเป็นไม่การ ตั้งร้านถึงตั้งร้านถึงลูกค้าถึงมาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะปวดสมองนะมึงเฮ็ดดีๆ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 
เอาไปหน้าเหมอะไรกันไอตัว
โอ้ยอยากขอบงานเลยเนาะ ขายตามทางกับมึงมาหาพ่อมึงดิ
เต่าแก๊เต่าแก๊
โอ้ย มึงก็สิหาแดกไงคนละบน
เอาแก้วสี่ละเนาะ
ตอนนี้มึงใช้สึกกูมึงคนละตีสึกกูมึงคนละตี
นี่เลยนี่เลย นี่ยังสนิ
จ้าตะหลิวค่ะลูกแม่ขอโทษแม่ผีเอง ที่ยังอีกวันนี้
ทำเร็วๆหน่อยแม่ด่านะไม่
โอ้ย นี่อย่างนี้เอามาอย่างนี้
เอามาตัวชักกูว่างแล้วลูกค้าว่างกูมาตัวจะพอ ไปไปไปหนีไปให้พวกคุณอ่ะ เท่านี้ มึงสั่งขาพอหาแม่มึงหยัง
เต้นที่กองแม่กระดาวที่กองแม่
แต่ที่ดาโพดดาโพดดอกติ๊กตอกติ๊กแตกอีหยัง
บดบด เอาไม่เลยไม่เลยเอามา
เป็นนี่อย่าง
ยังอีกวันนี้
แม่ แม่ แม่เบาหวานขึ้นตี
เมื่อวานคือพร้อมที่กูจะติ๊กตอกของเขา
เอาจากละเนาะ
โอ้ยอีผากมังใส่มึงเลยเนาะ
เขาไปเห็นซากว่าสัน
แซงกันไอ้กูเต้นโอ้ยติดต่อพ่อกูเป็นพ่องูขี่ขาเขา
มันเป็นหยังก็ คอยได้ง่อยเลยนะมันไหน
ไปเหตุไปเรียนกับว่าไป
น้องเป็นสาวหมอยตกยังบ่ทันได้ทกยังบ่ทันได้ทอน น้องเป็นสาวหมอยอ่อนได้แต่อ่อนแต่แค่ยามแรงอ่อนหมอยจะมีชายใดไทยได้ทอนซอยจะมีชายใดไทยได้ทอนซอยอันน้องหมอยอ่อนเหมือนน้องอ่อนมา
อาบาดีดีที่ทอด
ทั้งบ้านทั้งบ้านนี้กูต้องเห็นเนี่ย หนาวลมห่มรัก
รอหน้าขำยาน
อีเปียเอาของกูไปกิน สตรีคือศัตรูสัตว์มีรูคือสตรี สตรีมีสองกีบเอาไว้หนีบของศัตรู ศัตรูมีหนึ่งแท่งเอาไว้แทงของสตรี สตรีบอกว่าดีขออีกทีที่ศัตรู
ขอเสียงคนโสดแน่แล้ว ขอเสียงคนหน้าตาดี ขอหน้าตาดีแล้วก็ต้องมีคนขี้เหร่ส่งเสียง ขี้เหร่แต่มีสามีดีกว่าหน้าตาดีๆไม่มีใครเอา
แม่ละพ่อ
เป็นกระเทยใครไม่เคยลองดูไหม ร่างเป็นชายแต่หัวใจเป็นผู้หญิง ไม่กลิ้งกลอกไม่หลอกลวงพูดความจริง ตูดก็สิ่งหญิงแทนได้จ่ายแพงกว่าทำไม อัญชนีมีมากกว่ากระเทยแต่หล่อนเฉยทำหญิงและโอหัง ชายพูดด้วยทำเป็นหลับตาสั่ง ชายเลยเอาข้างหลังกระเทยแทน
มึงเอ้ย กูว่ามึงจะเป็นกระเทย มื้อนี้เวทีแคบแคบที่แคบแคบจ้า หนูอยู่ไกลตาพอสำรานสีใสค่ะ อยู่ติด
เกี่ยวว่าหนูถอยเหลียวว่ามึง
ไม่หนูอยู่ว่าอย่างกู
เอาท่านพอเปลี่ยนไป
จ้าพอเปลี่ยนไป
สวัสดีค่ะท่านพ่อ
สวัสดีจ้า
เพื่อนมาสวยแต่หนู
เมื่อนี้เขาก็ให้ชุดเกียรติชุดกูนะพอ วีวี
พ่ออาจี
จ้า
อุ้ยงานภูเขาหมู่บ้านวะนี่
เอาพ่อมึง
แม่จะมาพออ่อนสอบ แม่สอบใดเรียกน้ำหนู
ปากคือแม่มึงขับเราอีมาเนี่ยก็ได้ เรียนจ้าหนู
อุ้ย มันเป็นประกาศไปเขียนไว้ที่ทางท่าที่ยิง อุ้ย
มึงก็บอกอันนี้พอ
จะได้การไปหาสอนลูกเขา
เป็นอย่าง
เป็นตะปึ๊กไปหนาแต่เมื่อหนานี่เพียง ตายตายเป็นแต่ไหนก็ว่าในยิ่งข้ามากงอาหารการบ้านไปหลายแท้
เดี๋ยวบอกอันนี้พอ
บางครั้งหลังทีนี้มือลูกเขาขาดน่ะ
แม่น ว้าวแค่หาจะเรียนติดคุกที่ปอบเนี่ย ฮะพ่อ อารมณ์เสีย
คนนี้ไปใช้ครับ
ไม่ใช่พ่อมึงดิ อดทนลูกมึงเนี่ย มึงเอากูไปขายอยู่โรงเรียนกูเนี่ยเสีย
ที่เป็นปากก็ขอดข้างนอกเพราะยังจะไหนเป็นไม่ยิ่งเนี่ยน่ะนะ
อย่ามาไม่ยิ่งถก มือส่งออกความย้อนจากด้านด้วย
เป็น
มันเล่นเกมอะไรกันนะเมื่อกี้มันเล่นเกมอะไรกัน
ติ๊กต๊อก
อ๋อ
เอ็มไอซียู
ฮะ
เอ็มไอซียู
ไอซียูแม่มึงใส่แพ้สิไปเรียนไอซียู อาร์โอวีอาร์โอวี
ถามหาแม่มึงกิสนะ
กูก็อยากรู้เนาะ
เอาลูกกูก็หนักเองแท้
ไม่แม่มันตัว
พอ นางดีกูบอกว่าซื้อของซื้อมาไป มันยังไม่ไปส่งเขาหนึ่งสามกองสี่กอง120กองมาพอกี่60 บาทน่ะ
โอ้ยจะทุ่มมือซ้ายมาสั่นเขาจะมาปาก
กูก็ใส่พร้อมที่อีก
ทุ่มเขาลงไปพย่างเขาใส่มาสั่นไอ้ผู้คนในห้องมันใส่หลายมาสั่น
ทุก
ด่าก็ต้องมานี่
เหรอ
แต่คนที่คนมากมากโอ้ยให้เขาเฮ็ดกินโลดให้เขาเฮ็ดกินโลด เขาหอบเอาหอบเอาตัวจริงเขามาว่าเขา
แม่ ว้า ตัวอะไรนั่น ตัวอะไรนะ
ควรให้
คน
ตัวอะไรพ่อสี่ปากเมื่อนี้นะ
คนหรือหมากระเป๋า ว้าว ไม่กลัวเหตุ
โอ้ย ยูซื้อก็ได้เป็นหมา เรางง
แม่ครับ
นี่อย่างลูก
ผมมีเรื่องมาสัมภาษณ์แม่ครับ
นี่อย่างสักไข่
เสื้อไผ่นั่นล่ะ ผม พบกันกับฟุกได้ไหม
นี่จะเราไปทัวร์ได้ทัวร์
เอาผมพักเดียวใจเดียวแม่
เอา นักเรียนจะเรียนได้ไหนอีโรบุรีเนี่ยที่เราก็จะรับเวลา
แม่เดี๋ยวบอกความจริง มันเป็นบท ผมพากันกับฟุกไหมแม่ พักฟุกผู้เดียวพ่อพากันมาดู
เช้าบอกว่านี่ผู้ใหญ่หลายคน เป็นลูกประชาชนเอาคือเมียกันได้เลยได้ไหน อีสองอีสิว่าอย่างนั้นมันนี่
พอดีพ่อโทรตามกลับบ้านแล้วค่ะ
ไอ้นักผมผู้ใหญ่ที่เขาเอิญ
พ่อ
ให้เฮ็ดหยังให้เฮ็ดหยัง พี่น้องท่านไหนมึงจ่ายขี่ขาเขา ยังไม่รู้อะไรยังไม่ได้มาเลยมึงมาด่าหนูทำไม นักเรียนพ่อแม่หนาเขาก็ยากูอีก เฮ้ยน้องมาแสดงก็สื่อสุดพันสองพันใช่ไหมนี่
ต้องสู้ทุก ไม่เมื่อแม่บอกหักเขาหน่อย
อารมณ์กูเสียเลยวันนี้
ขอลองเพลงให้น้องฟังจังหน่อยดิ
มาลองเพลงหาพ่อหาแม่มันอยู่นี่ กูได้ซึ้งน้ำมึงนี่เลยนี่
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตะวัน เรื่องรายวันวานให้โยนทิ้งไปได้แค่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ว้า เต้าหวานเต้าหวานพอเมียมันยังอีก
เอาตาวันแม่
เอาหวานมาได้เราซื้อมากันสิมาได้
เอามาซ่อนมากูไม่เกือบแม่
ขากูทนขากูทน หนาว
มาส่งศูนย์คือแต่เนาะ ไปพูดเรื่องไปเจ้าก็ศูนย์ทั้งสี่เนี่ย
ไปกันก็ยังสูงอะไร
เจ้ามักอีฟุก
พี่สีปากมึงนี่เนี่ย
เอาความจริงเราไม่ได้ดิแม่
คนหลายๆมึงลุกหลายๆเขาเป็นบ้า
เราไม่ได้ดิแม่
กูไม่ได้มักมัน
เอา
กูจะถามเกินกูไม่ได้มักกูไม่มักมันยังไง
มักตัวว่าเขาว่าเขากระเทา
เอาอ้วนกูก็ไม่หีตัว
ยอมไม่หีถอก
เนี่ย
แกส่งออกค่อยเสียขลาด
ในบัตรมึงบอกคำลามกหามึง
เอาความจริงไหมแม่
ทีนี้ใช้มือนี้ไปเลยต้องผิดจะให้นี่
เอา
ลูกก็มักดีบอกท่านจานย่างดี เมียสองเมียสาม มึงอย่ากลัวเอาครับก็นี่นะ
เป็นยังเจคือส่งจงแห้งแท้
สูเนี่ยลูก
มึงเกิดมันขึ้นมาเหรอซี ไปแล้วคุณฮอดคุณแล้ว
ไม่ก็เสียง
ไปเป็นตีลูกมึงเลยนะจงไม่เขาเห็นยังภาษาผู้ชายผู้ชายเขามากันซื้อไหม
มันผิดประเภทผู้ชายผู้ชายจะมากันเพราะใด
เอาเสียตั้งไหนสนะ
เอาเมียตัว
เจ้าได้ยังสนะ
ผัว
เจ้าคือบ่งามแต่เอาสีแต่คือบ่งามก็ดอกกระเดียแต่เอา
เดี๋ยวพอเกิดว่าไม่ไฟดูดกู อันตรายในเวทีอันนี้กันเลย
นานไม่ขาดเลยเป็นตะกับเขาเขาเสียบแห้งกระดอกกระเดียแต่เอา
ว่าเราหนาพัดดอกก็มือพิพัดนี่
กับหัวยืดดอกเอามือผัดกระแจ้งหนังงามๆเป็นแม่ค้าเนาะ
วันนี้น้องพอบาทถึงเล่นน่ะ
มาจากไหนล่ะ
อาจารย์ขาดได้ตังข้างในเด้อเพราะว่าใจกันนี้ไปขายของเงิน บ้านเขาละมาเป็นคนเมืองเลยไปเมืองลานคาเมืองเลย ผู้จัดการใส่เงินสามมันขึ้นไปแล้วนี่
เอานั่นเลยติ
ผู้ยิ้มหลังสละ
แม่ค้าจะขายของว่าลงท่านมาหลายแห่งเลยมือนี่
ขอบคุณเขาลงท่านคือกันค่ะ
เป็นยังไง
ตะแกรงโง่สีขาวจ้าบ่า
พี่ดี
โอ้ยกูจำหกไว้จะมารถหก อยากจะไปบุญแล้วคุณรถจะมาเต็มรถ
ไปน้องไปบ้างโลกบ้างเต้าเนี่ยไม่เขาไปหอดไก่รถติเอาสู้ๆจังหวัดนี้พี่น้องครับ
เป็นห่วงประชาชนนะคะ
เป็นยังอีก
พวกที่นั่งใต้กกการระวังนะคะ
เป็นยังอ่ะ
คุยกับการที่แสบผ่าน
ขอบคุณทุกแง่ใจพี่น้องครับมื่อนี้ครับมอบเป็นข้าวสุขให้พี่น้องเล็กๆพี่น้อยจากระเบียบวาทะศิลป์ครับมื้ออื่นผู้ใดบ่เมยบ่หลาดติดตามเป็นแรงใจครับ